มีการล็อกเมืองนะครับ อาจจะทำให้ปู่เดินทางกลับบ้านไม่ได้นะครับ
ยินดีต้อนรับค่ะพี่บังออนนะจาก
ปู่คิดถึงย่านะครับนะครับ
ค่ะ
<laughs> ทุกคนก็มีคู่ชีวิตนะครับ มีคนที่อยู่เคียงข้างนะทุกคนนะครับ คนที่อยู่ใกล้ตัวเราที่สุดนะครับ จะคุยได้ดีที่สุดนะครับ ส่วน เพื่อนร่วมงานนะครับ ไม่ว่าจะเป็นใครก็แล้วแต่มีความคิดกันทุกคนนะครับ มีความคิดเป็น ของ เขาเรียกว่าส่วนบุคคลนะครับความคิดส่วนบุคคลนะครับ
ขอบคุณมากค่ะพี่อุไรวันด้วยนะคะสวัสดีค่ะ
มีเอกลักษณ์ไม่เหมือนกัน
ขอบคุณมากค่ะ
นะครับ แต่เรามีเป้าหมายเดียวกันนะครับ คือเราจะเดินไปด้วยกันนะครับ เราจะไม่ทิ้งใครไว้ข้างหลังนะครับ นะครับ มียูทูบเบอร์ช่องไหนบ้างที่ยังไม่มีที่พัก ใครมีที่พักเป็นของตัวเองบ้างแล้วครับ นะครับ ทุกคนเริ่มจะมีที่พักเป็นของตัวเองนะครับ นะครับ สำหรับคนที่ยังเดินทางอยู่นะครับ ผมเชื่อว่าที่พักอาจจะอยู่ไม่ไกลนะครับ สามารถเดินทางไปกลับได้ แต่คนที่ยังไม่มีที่พักนะครับ ถ้าอยากจะมีที่พักนะครับ เรามาคุยกันว่าเราจะทำยังไงนะครับ ให้มีที่พักเป็นของตัวเอง ถ้าเราจะอยู่ด้วยกันนานๆนะครับ เราต้องมีที่พักเป็นของตัวเองนะครับ ก็ดีใจนะครับสำหรับยูทูบเบอร์ที่ มีที่พัก นะครับ เป็นของตัวเองแล้วนะ ไม่ต้องเช่าเขานะครับ เช่าก็อาจจะถูกลงนิดนึง นะ ถือว่าเป็นการ save รายได้ของเราด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นอยากมีรายได้ต้องทำยังไงครับ
ขายของ
ใครมาที่พีทครับ
ขายของ
ถูกต้องแล้วครับ นะครับปรบมือพี่มานาหน่อยครับ
ขอบคุณคุณคุณวนานะคะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
กับพี่แอนนะครับนะครับ เพราะฉะนั้นเวลาขึ้นไลฟ์สดนะครับเราก็พยายามขายนะครับ สินค้าที่เรามีอยู่ในมือนะครับ ทุกอย่างนะครับ ของมาดิพีซก็มีหลายอย่าง ชามาดิพีซนะครับ สเปทีคาเทชีนนะครับ นะครับ มาดีคาบูชะนะครับยาบองคุณเปรมนะครับ
นี้ก็ขออนุญาตลงคลิปเพียงแค่นี้นะคะอย่าลืมนะคะสินค้า
ทุกอย่างสามารถ ขายเฉพาะตัวอะไรเนาะ
ช่อง ด้วยนะคะสวัสดี
อ่ามีกระชายกับฟ้าทลายโจรที่เป็นแคปซูลนะครับ นี่ครับ shop อยู่ใกล้ๆนะครับ เนี่ยยก shop มาให้แล้วนะครับ ยกความรู้มาอยู่ตรงหน้าแล้วนะครับ ถ้าใครไม่รู้ว่าจะไลฟ์สดเรื่องอะไรนะครับ มาไลฟ์สดตรงนี้เลยนะครับ เอาความรู้ตรงนี้ถ่ายทอดออกไปนะครับ สรรพคุณต่างๆของ Money Piece นะครับ สินค้าแต่ละชนิด มีสรรพคุณอย่างไรนะครับ ผมเชื่อว่ามีคนดูเยอะนะครับ คนที่สนใจสุขภาพ รักสุขภาพ นะครับ เมื่อกี้น้องอ้อบอกว่าไงนะครับ
อ่าพอดีมี เอฟ ซี ถามมาเรื่องเกี่ยวกับ Space Air ค่ะเจ้านายตอบ
ค่ะ ตัว
<coughs> ลุงไม่ได้ห้อยพระสำคัญ <laughs> ตัวนี้เป็น Space Air เอฟ โอ นะคะ จะบอกว่าเป็นสินค้าที่ in trend มาก ต้องใช้คำว่า in trend นะ พี่ถึงบอกลูกค้าทุกคนที่โทรเข้ามาถามนะ พี่ถามว่าซื้อแล้วต้องใส่นะ ถ้าซื้อไปแล้วไม่ต้องใส่ ไม่ใส่นี่ไม่ต้องให้ เพราะว่าไม่ต้องซื้อเสียดายตังค์ แล้วก็มันสูญเสียโอกาสสำหรับหลายๆคนที่อยากได้ คือสินค้าค่อนข้างจะขาดตลาดนะคะ และบุคลากรที่ที่เราดูแลประจำคือคนที่อยู่แนวหน้าหมอพยาบาลพวกนี้ค่ะ Space Air เอฟ โอ นี้เป็นเป็นลิขสิทธิ์มาจากอเมริกานะคะ ใช้อากาศในระบบเดียวกับองค์การนาซาก็คือสร้างอากาศให้มนุษย์ที่ดีนะคะ มีไอออนลบ ได้ยินเสียงไหมคะ ก็จะมีมีไอออนลบ ยี่สิบ ล้านไอออนลบต่อวินาทีนะคะ การใช้งานเป็นแบบง่ายๆเลยค่ะแบบง่ายๆ
เนี่ยนะคะรับพิมพ์นะคะสนใจนะคะ สั่งซื้อได้นะคะ
วันหนึ่ง ครั้งหนึ่งเนี่ยประมาณ เจ็ดแปด วัน แต่ในลักษณะเชื้อโรคแรงๆอย่างเงี้ยเราชาร์จทุกวันหรือวันเว้นวันก็ได้นะคะ ผลที่ได้รับคือมันจะป้องกันเชื้อโรคในระดับของเราเนี่ยประมาณหนึ่งตารางฟุตข้างหน้านะคะ แล้วก็เป็นฝุ่น อ่า พี เอ็ม สองจุดห้า ก็คือ
ไม่ได้เอามาเอามาโชว์หน่อย
สองเอามา เอาให้ลุงหน่อยอยู่ในรถ
มายืนโชว์หน่อย มายืนโชว์หน่อยวรชัยนี่แหละมายืนโชว์เลย
นะคะ
โอเคครับ
ก็ก็นี้คือคือ shop ของเราเป็น shop อ่าอ่าผมก็มีนะลุงบอกอ่าลุงจิมมี่ก็มีลุงจิมมี่ซื้อเมื่อคืนนี้ เอาให้ตอนเย็นประมาณสามทุ่ม มีสัญญาณดังติ้งทางโทรศัพท์ สองพันเก้าร้อยเก้าสิบ เราก็ดูไผอ๋อคุณลุงจิมมี่ชำระค่าสินค้า
ไหนบอกว่า ไหนบอกว่าเงินเซ็นปีหน้าคะลุง
ทนแรงกดดันไม่ไหว <laughs> เลยรีบจ่ายเลยเมื่อคืนนะคะลุงจิมมี่ อันนี้เงินหมานอ๋อลุงบอกเปิด shop เงินหมานนะคะ มันมัน shop ของเราเป็น Healthy and Beauty จริงๆค่ะ แล้วทุกอย่างเราก็คัดสรรมาแล้วนะคะ ราคามาตรฐานเนี่ยใน Lazada เนี่ยบางบางร้านเนื่องจากสินค้าขาดนะคะ ขาย สี่พันแปดร้อยห้าสิบ บาทก็มีนะคะ มีจริงๆนะคะ Lazada Shopee ตอนนี้สินค้าขาดเยอะมาก คือสินค้าพวกนี้มันจะมีอยู่หลายหลายยี่ห้อเหมือนกัน แต่ว่าของเราอ่ะเหมือนได้รับการ concern มีการใช้ผลลัพธ์ประจักษ์ได้นะคะ ในช็อป Lazada บางช็อปแบบ สี่พันแปดร้อยห้าสิบ บาท
ครับ
แต่ว่าของเราแค่ สองพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท ไม่ได้ขึ้นราคา เพราะว่าเราอยากแบ่งปันให้ทุกคนจริงๆนะคะ
พกพาสะดวกด้วยนะครับ
ก็ประมาณนี้ค่ะ ประมาณนี้ ให้ลุงพูดลุง ก็เดี๋ยวช็อปทุกคนเรียนเชิญนะคะ อ่าลุงบอกว่าทุกคนดีขึ้น
ครับ
มั่นคงขึ้นทุกคนมีบ้านของตัวเองนะคะ
ครับ
แต่พี่จะบอกว่าพี่ก็มีความมั่นคงให้พวกคุณเหมือนกัน นี่คือออฟฟิศของพวกคุณนะคะ
ครับ
ออฟฟิศของเราต้องใช้ว่าของเรานะคะ ไม่ใช่ของมาดิพีทนะคะ ออฟฟิศของทุกๆคนนะคะ มาจอยกันมาแชร์ประสบการณ์กันมาแบ่งปันกันในสิ่งที่เราทุกคนคิดว่าอะไรมันดีแบ่งปันกันเถอะค่ะ ไม่ต้องห่วงไว้ ห่วงไว้ก็ไม่ได้แพร่หลายนะลุงเนาะแต่ถ้าสิ่งดีๆเราแบ่งปันกันดีอะค่ะ
ครับ
ทุกคนมีบ้านมีที่พักของตัวเอง และทุกคนมีออฟฟิศคือที่นี่นะคะ มาใช้ได้มาใช้ได้เลยนะคะพี่มานามีของเอามาเลยนะคะ
ครับ
ใช้ได้เลยค่ะ แล้วก็สินค้าจริงๆอ่ะตรงนี้เราไม่ใช่ที่ขายสักทีเดียวหรอกเป็นแค่ shop โชว์ไม่ได้สต็อกของ เพราะว่าสต็อกนี่สงสัยจะไม่มีไม่มีที่นั่ง ก็เลยใช้เป็นแค่ prop ออเดอร์ก็ส่งเข้าสำนักงานใหญ่เหมือนเดิม ไม่มีการล่าช้าใดๆทั้งสิ้นระบบเดิม เพียงแต่ว่าตรงนี้เราให้สัมผัสจับต้องได้ แล้วก็เห็นว่าตอนนี้ที่พี่ตัดสินใจทำตรงนี้ขึ้นมาคือ ตอนนี้เห็นทุกที่มันเป็นพื้นที่ปิด
ครับ
นะคะ เป็นพื้นที่ปิดทุกคนก็มีความไปเป็น private ตามเหตุผลของแต่ละแต่ละคนอย่างลุงเนี่ย เป็นพื้นที่ปิด มันก็มีเหตุผลมากมายก่ายกองที่ลุงจะต้องเป็นพื้นที่ปิด พี่ก็เลยคิดว่า อืม มันมีหลายท่านที่ที่พักไกลแล้วก็ไม่สะดวกที่จะพักที่นี่ไปกลับก็หรืออยู่ที่นี่ก็ก็เลยคิดว่าเปิดตรงนี้เป็นที่เปิดให้ทุกคนดีกว่า ไม่มีแอร์ไม่มีระบบอะไรที่ที่เป็นการเพาะเชื้อนะคะแล้วพื้นที่โล่งยาวพวกนี้ทุกคนใช้ได้ใช้ได้หมด มาแบ่งปันกันนะคะ อันนี้พี่พี่ยินดีแบ่งปันแบ่งปันให้ทุกคนค่ะ ขอบคุณค่ะ
ครับ เราจะมีกิจกรรมเนาะผมเชื่อว่าอีกหน่อยเราก็จะมีกิจกรรมนะครับ อาทิตย์หนึ่งเราก็จะมารวมตัวกันทำนะครับนะขึ้นไลฟ์พร้อมกันอย่างนี้นะครับ ผมเชื่อว่าคงอีกไม่นานที่เราจะต้องทำกิจกรรมนะครับ เพื่อกระตุ้นนะครับ เพื่อกระตุ้นยอดขายของ Money Peace ด้วยนะครับ อย่างวันนี้เป็นงานของ Money Peace นะครับ ทุกคนควรจะใส่เสื้อ Money Peace มานะครับ
ขอเมอร์มา
ไหนใครยังไม่มีเสื้อ Money Peace ครับ
ศูนย์หกสามสามสองสามห้าศูนย์หนึ่งสี่ค่ะ
ไทยบ้านนอกมีไหมเอ่ย
ศูนย์หกสามสามสองสาม
พี่พี่พี่ลาวันยังไม่ได้ใช่ไหมครับ
ห้าศูนย์หนึ่งสี่ลูกสาวยังไม่มีค่ะ
มีเสื้อไหมครับ
ค่ะ
เสื้อ Money Peace มีไหมครับ
ลูกลูกสาวเอาไปแล้ว
แล้วไซส์อะไรครับ ไซส์อะไร
เดี๋ยวมาลงชื่อที่อ้อไว้ค่ะ ถ้าไม่ครบเดี๋ยวให้ที่ออฟฟิศส่งมาได้เลยค่ะ
นะยูทูบเบอร์ช่องไหนที่ไม่ยังไม่มีเสื้อนะครับ
ค่ะ
นะลงชื่อไว้นะครับ
ศูนย์หกสามสามสองสามห้าศูนย์หนึ่งสี่นะคะ
ถ้าวันไหนที่เราทำกิจกรรมควรจะใส่เสื้อ
นะคะ
Money Peace กันทุกคนนะครับ
จ้า แล้วก็แจ้งมาจากช่องแอนแฟมิลี่นะคะแอนแฟมิลี่
วันนี้หนูก็ไม่ได้ใส่อ่ะ
ไม่เป็นไรครับ
แอนแฟมิลี่นะคะ
General Manager จี เอ็ม ใหญ่เราไม่ต้องใส่ก็ได้ครับ
หนูอยากเป็นส่วนกลางให้
นะ
ทุกท่าน
ทุกคนหนู
นะ
นะคะรักรัก
ก็เลยไม่ได้ใส่นะคะ
โอเค อันนี้ต้องสวยตลอดเวลานะครับ
ขอบคุณค่ะ
โอเคครับ
สินค้าเราเป็น Healthy and Beauty นะคะ และมีคุณภาพมาก ขายเถอะค่ะ พี่ก็มีเรื่องแบ่งปันคอมมิชชั่น คือพยายามหาลายสินค้าแตกลายลุง
ครับ
เพราะว่าเรารู้ว่าบางครั้งเนี่ย การมีสินค้าลายเดียวมันอืด
ครับ
คือบางท่านบริโภคยังไม่หมดอยากช่วยอ่ะ แต่ไม่รู้จะซื้อไปถมทะเลทำไมนะคะ
ใช่ครับ
พี่ก็มีลายสินค้าเพิ่มมาให้มากมาย
อยู่โอ้ย
แล้วก็ค่าใช้จ่ายใน Intensive Com ของเซลล์ก็ค่อนข้างดีนะคะ ค่อนข้างดี อย่างน้อยคือตั้งใจทำมาหากินเอาไว้เป็นค่าน้ำค่า
เกี่ยวอะ
ไฟค่าโทรศัพท์ก็ยังดี ไม่ต้องเข้าเนื้อ พี่มั่นใจว่าทุกท่านขายเนี่ยไม่ใช่เรื่องใหญ่ เช่น
โอ้ย
อ่าฟ้าทลายโจรพี่อ้อ เขาบอกว่าโรงงานตอนเนี้ย
เห็นยัง
มีคนมา take order เยอะมากแต่ว่าเราไม่ขายนะ
เดี๋ยวรอบ้างอ่ะ
เพราะว่าเรารู้สึกว่าวัตถุดิบมันมีน้อยจริงนะลุงอันนี้ไม่ได้
เฮ้ย
ครับ
มุสาวาทานะ
โอ้
ที่โรงงานเนี่ยมีเรื่อง
มีใครทานหรือยังที่ได้ไป
อ่าเนี่ย
ครั้งก่อนมีใครทานเป็นยังไงมั่ง
กระปุกเท่าไหร่คะ เอฟ ซี ถามนะ
ไอตัวนี้ร้อยห้าสิบบาทค่ะ
ร้อยห้าสิบบาทค่ะ
ซื้อสิบแถมหนึ่งนะคะ ซื้อสิบแถมหนึ่ง
ซื้อ ซื้อสิบ
แถมหนึ่งกระปุก
แถมหนึ่งกระปุกค่ะ
ค่ะ ร้อยห้าสิบบาทอันนี้สองร้อย
ร้อยห้าสิบบาทหนึ่ง
ตัว
ห้าสิบ
กระปุกร้อยห้าสิบบาท
นี้สองร้อยห้าสิบกระชายขาว
ค่ะกระชายขาว
กระชายขาว
คือสินค้าเนี่ยตอนนี้อินเทรนด์มากเนื่องจากว่ามันมีงานวิจัยชัดเจนว่า
ฟ้าทลายโจรค่ะ ฟ้าทลายโจรนะคะ
กระชายขาวแล้วก็ฟ้าทลายโจรเนี่ย
เราควรกินเยอะๆนะคะ
ครับ
สามารถนะคะ ดูแลร่วมกับแพทย์แผนปัจจุบันได้นะคะ ค่ะ
ร้อน
ฟ้าทลายโจรอย่างที่ใครเคยทานนะครับ ทานใบสดๆนะ
มีกี่เม็ดคะ
รสชาติจะหวานมากนะครับ
หกสิบค่ะหกสิบเม็ดค่ะ
หวานติดคอเลยนะครับ
หนึ่งกระปุกหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะคะหนึ่งกระปุกหนึ่งร้อยห้าสิบบาท
<laughs> นะ หวานติดคอ จริงๆจริงๆฟ้าทลายโจรจะเป็น